มาที่เรื่องของหนุ่มอายุ 21 ปีคุณผู้ชมคะ มีความฝันอยากจะเป็นทหาร จับได้ใบแดง เตรียมที่จะรอเรียกตัวไปเป็นทหารเรือผลัด2แต่กลายเป็นว่าจู่ๆพบเป็นศพปริศนา นาทีที่เพื่อนของเขาเห็นว่าเพื่อนเขาเนี่ย ไร้วิญญาณไปแล้วเป็นยังไงไปดูภาพกันค่ะ
อย่าให้น้ำตาไปโดนน้องนะ
เพื่อนรัก
เนี่ย
ผู้ชายก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ค่ะ
เออ
ร้องไห้ด้วยความเสียใจไม่น่าจะทิ้งกันไปแบบนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะคะป้าของผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่าหลานชายชื่อว่านายปุณวิทย์อายุ 21 ปีกำพร้าแม่แล้วมาอยู่กับป้าป้าเป็นเหมือนแม่นี่แหละคุณผู้ชมมาอยู่กับป้าได้หลายปีแล้วเมื่อคืน5 ทุ่มเนี่ยยังเรียกให้หลานรับโทรศัพท์อยู่เลยไม่คิดว่าเช้าวันนี้ทำไมจู่ๆตื่นมาพบว่าหลานชายไร้วิญญาณแล้วแล้วสภาพศพคือเหมือนกับมือเท้าเนี่ยจีบเกร็งไปหมดนะคะตามเนื้อตัวไม่พบบาดแผลปกติหลานรับจ้างทำงานทั่วไปก็ชอบออกไปหาเพื่อนแต่พอถึงเวลาก็กลับบ้านนอนตามปกติแล้วสุขภาพเนี่ยที่ผ่านมาเป็นคนแข็งแรงด้วยไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรด้วยค่ะ
ครับ
เมื่อคืนไปยกปูนกับไอ้ฮาร์ดอยู่เลยตอนหัวค่ำอ่ะ ไปรับจ้างยกปูนอยู่เลยได้มาคน150
ดูด
เนี่ยผมเพิ่งเห็นเนี่ยว่าเขาดูดเนี่ย
อ๋อแต่ปกติก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวไม่ได้อะไรเลย
ไม่มีอะ ไม่มีแข็งแรง ผมไม่ได้ไปเก็บตังค์อ่ะ
คือแค่กลับ
เก็บตังค์ครับ
แค่กลับมานอน
เออเขากลับมานอนแล้วก็พอ นอนอิ่มเขาก็นอนเสร็จเขาก็ไปวัดต่อ ไปหาพวกเขา
อืม
พวกเขาโทรมาเขาก็ไป
ญาติเนี่ยบอกว่าผู้เสียชีวิตชอบดื่มน้ำกระท่อมแล้วก็ดื่มมาหลายปีแล้วนะครับแต่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่เคยเห็นสูบนะเพิ่งจะมาเห็นตอนที่ห้อยคออยู่กับร่างวันนี้แหละคืออยู่กับติดกับศพด้วยไงก็น่าจะใช้สูบบุหรี่ไฟฟ้าด้วยหรือไม่แต่ว่าเจออยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนรักบอกนะครับว่านายปุณวิทย์เนี่ยเขาอยากเป็นทหารนะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วปีนี้เขาก็ดีใจมากเลยที่จับได้ใบแดงทหารเรือผลัด2จะไปประจำการช่วงปลายปีเนี่ยครับเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็ที่ผ่านมามักจะเอาชุดทหารของเพื่อนๆเนี่ยมาสวมเป็นประจำเลยครับ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็ส่งร่างนายปุณวิทย์ไปชันสูตรหาสาเหตุการตายนะคะหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะประสานญาติให้นารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ